ตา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 ตื่นมาคุยตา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 
แจกเลยแจกเลย
เอาแล้วประกาศแล้วประกาศแล้วนะครับ
อาทิตย์ที่ผ่านมาจำได้ไหมครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราได้เปิดตัวมือถือสี่รุ่นใหม่ล่าสุดจาก เอ ไอ เอสโครงการชื่อว่าสี่รุ่นสี่คุ้มสี่รางวัลโทรฟรีตลอดปี
ครับ นี่
และคุณผู้ชมก็ได้ส่งนะฮะได้มีการ sharing ภาพจากใน Facebook ของเราแต่เราขอบอกว่าผิดเยอะเหมือนกันนะฮะ
ภาพที่เราถ่ายกัน
ครับ
บางคนแชร์แต่ไม่ระบุรุ่นที่เลือกในแคปชั่น
อืม
ค่ะ
บางคนตอบในคอมเมนต์ใต้รูปแต่ไม่แชร์อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้น
<laughs>
วันนี้หลายคนก็ทำตามถูกกติกางั้นรับรางวัลของเราไปเลยนะครับแจ็คประกาศผู้โชคดีท่านแรกเลยครับ
ผู้โชคดีท่านแรกนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ บอกขอคุณสมบัติของมือถือของผมก่อนเลยนะครับ เอ เอส Lava สี่ จี ห้าห้าศูนย์ นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นประหยัดทำได้ทุกอย่างคุ้มค่ามาก ๆ นะฮะ กล้องหลังนี่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้านะครับ
อืม
สอง ล้านพิกเซลนะครับ รับรองนะครับผมนี่การใช้งาน สี่จี และ สามจี อีกด้วยนะครับทำงานได้ง่ายนะครับ
อืม
ทุกฟังก์ชันเลยนะครับสนุกทำงานได้อย่างเต็มรูปแบบ
ผม ใช่แล้วครับ
และผู้โชคดีที่ได้รับมือถือรุ่นนี้ก็คือ
อืม ตานตะเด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 น
ตามตาราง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 
คุณ เน็กสุริมาศครับผม
เธอแชร์และบอกว่าอยากได้
รับไปเลยครับ
เอ ไอ เอส Super Combo Lava ห้าห้าศูนย์ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดสำหรับการใช้งาน
ครับ
จะได้ใช้ขายของออนไลน์ได้สะดวกและง่ายค่ะแฮชแท็ก
แฮชแท็กอยากได้
อยากได
อ้
เอ
อ่านี่
่ายินดี
อ
ก็
ด้วยนะคะ แล้วต้องบอกว่านอกจากจะได้โทรศัพท์ฟรีแล้วเนี่ย ยังได้สิทธิ์โทรฟรีใช้อินเทอร์เน็ตฟรีนะคะ
อืม
ก็สามารถเล่น Facebook แล้วก็ ไลน์ ไม่อั้นนานถึง สิบเดือน
โอ้ ยคุ้มจังเลยคุณ
เราแจกทั้งสัปดาห์เลยดังนั้นวันนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งเครื่องพรุ่งนี้เครื่องที่สองกิฟบอกสิ
พรุ่งนี้เป็นของกิฟต์ค่ะ เอ เอ เอส Lava สี่
รุ่น
จี เจ็ดห้าศูนย์ สำหรับคนที่ชอบอะไรรู้ไหม Hi you
เซลฟี่
เซลฟี่คุณเพราะว่ากล้องหน้าเนี่ย ห้า ล้านค่ะ บอกเลยว่าเซลฟี่สวยมาก
ครับ
พรุ่งนี้ติดตามดีๆค่ะ ว่าผู้โชคดีจะเป็นใครค่ะ โอ้ยบอกเลยว่าเซลฟี่งามมากหรออ่ะฮัลโหลฮัลโหลอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้ติดตามนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ตื่นมาคุย